พลุกระดาษคุณมีโอกาสเป็นเจ้าของสินค้าพิเศษนี้ได้เพียงครั้งเดียว รายละเอียดการซื้อขายสำหรับ 2025 FAYE PERAYA Official Merchandise ดังนี้ ปฏิทินช่วงเวลาที่สามารถซื้อได้ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 2 ตุลาคม 2568 จนกว่าสินค้าจะหมดสต็อก ตะกร้าสินค้าข้อจำกัดในการซื้อ ในแต่ละออเดอร์คุณสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ไม่เกิน 2 ชิ้น หากต้องการซื้อเพิ่มเติมสามารถเข้าสู่ระบบใหม่ได้ไม่จำกัดครั้ง เพราะเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในความพิเศษนี้ รถส่งของค่าจัดส่ง คำนวณตามตารางค่าจัดส่งครอบคลุมทั้งสินค้าภายในประเทศและต่างประเทศ แต่หากมีข้อผิดพลาดในการกรอกที่อยู่คุณอาจต้องเสียค่าธรรมเนียมจัดส่งเพิ่มเติม เพราะเราอยากให้สินค้าถึงมือคุณโดยตรง เครื่องหมายกากบาทการยกเลิก ไม่สามารถยกเลิกการสั่งซื้อ หลังจากได้รับการยืนยันแล้ว เพราะเราอยากให้คุณมีส่วนร่วมในความพิเศษนี้ หมุดติดกระดาษหัวกลมที่อยู่จัดส่ง กรอกเฉพาะภาษาไทย หรืออังกฤษ และตรวจสอบให้ชัดเจน ถ้ามีข้อผิดพลาดอาจทำให้เกิดค่าจัดส่งสองรอบ เช่นคุณเคยสั่งซื้อมาแล้ว แต่ไม่ได้รับสินค้าเพราะที่อยู่ไม่ชัดเจน กล่องบรรจุเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป เพราะเราอยากให้คุณได้สินค้าก่อนงานจริง แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายเงื่อนไข การรับประกัน หากสินค้ามีปัญหาจากการผลิตคุณสามารถแจ้งเคลมได้ภายใน 7 วัน โดยต้องแนบวิดีโอสินค้า ข้อมูลการสั่งซื้อ หมายเลขออเดอร์ไปยัง cs@thaiticketmajor.com แต่ถ้าไม่มีหลักฐานทางเราไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะเราต้องการความโปร่งใสในการรับประกัน หลอดไฟฟ้าคำถามที่ควรคิด คุณคิดว่าเวลาระหว่าง 7 วันนี้คือการรับประกันที่ดีหรือการจำกัดที่หักล้าง หรือคุณคิดว่าการจำกัดซื้อไม่เกิน 2 ชิ้นเป็นการปกป้องสินค้าหรือการควบคุมตลาด แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ตอนนี้ ใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม